ดูครับธีรทรบรรจงเข้ามาแล้วตุลิศบอลโอ้โดนมือนาเด้โอ้โหจุดโทษครับโอ้โหที่ยงนาเด้อุตส่าห์มาช่วยว่าก็เถียงไม่ออกแล้วครับจังหวะนี้หันมาแล้วมันชัดเจนเหลือเกินโอ้โห
เพื่อนก็มาปลอบเลยครับ ตัวนาเด้รู้ครับ
ครับ
โอ้โห ต้องใช้วุฒิมาคุยครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับ ผู้สินว่ามีทางเลือกครับโอ้ชัดเจนซะขนาดนั้นครับดูครับนาเด้
อืม ครับ
บอลตกพื้นมา
นี่
มือโอ้โหชัดมากครับ
โอ้โห คือ
หัวไหล่ก็ไม่ใช่ต้นแขนก็ไม่ใช่แต่เป็นกำปั้นเนี่ยครับ
แล้วแล้วจิรวัตรอยู่ในวิธีที่จะเล่นได้ถ้าบอลไม่โดนมือนะครับของทางนาเด้ก็เลยโอ้โห
โอ้โห ชัดเจนครับนี่นี่ไม่โดนเหลืองถือว่าโชคดีด้วยครับ
ครับ
ถ้าไม่โดนเหลืองครับ
ดูท่าดูท่าแกตกใจ ตัว
คือสะดุ้งครับสะดุ้งเพราะว่าคือด้านซ้ายอาจจะเห็นมีส้มๆแวบๆต้องเอาไว้ก่อนครับ
ตัว คือจากที่ดูดูดูดุในต้นครึ่งแรกมาจังหวะนี้กลายเป็นคนละคนนะครับ
ครับ
นาเด้อ่า อ่าครับบุรีรัมย์โอกาสทองมาแล้ว ก็น่าเป็นสุชาวครับที่อยู่หัวกะโหลก นั่นแหละครับลอยเท้ามาดวลกับทศพรสุชาวโอ้โหยิงว่ายิงหลอกทศพรไม่ได้ขยับก็ หนึ่งศูนย์ ขึ้นนำได้ครึ่งชั่วโมงพอดีพอดีครับ
นาทีหกสิบเอ็ดครับประตูของสุชาวนุชนุ่มครับ ประตูที่สองในเกมลีกของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับลูกจุดโทษ ได้ประตูที่ต้องการแล้วนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยสุชาวจุดโทษ ทศพรเลือกที่จะปักหลักไม่ขยับนะครับสุชาวก็ยิงซะเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นมือสังหารจุดโทษที่นิ่งเลยนะครับสุชาวเนี่ย <laughs> ยูเน่เข้ามารบกวนสมาธิหน่อยๆทางฝั่งนี้ก็ได้ได้คลายใจลงมาแล้วครับเมื่อ ประตูปลดล็อกมาแล้ว มีแต่จะนิ่งไม่ออกอาการนี่เหมือนนาเดที่ออกอาการตรงนี้ฮอนซ่าไหลต่อโอ้ชิปงเอาครับไม่ล้ำแล้วโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ก็บอลทะลุช่องมาง่ายๆระหว่างโอฮอนซ่ากับอาเชียมปง
นาทีเจ็ดสิบครับอาชิปงโอ้โห บอลทะลุช่องง่ายๆครับสองประตูต่อศูนย์ครับ ถ้าดีใจที่เป็นเอกลักษณ์ครับการขอบคุณพระเจ้าของอาเชมปงครับ ทะลุช่องกันสวยจริงๆครับ หมดสิทธิ์รับเลยครับทศพรศรีเรืองโดนล่อเป้าแบบนี้ ผู้ช่วยไม่ยกเลยครับดูครับบอลหนึ่งสองมาตรงนี้ ไปหยุดกันหมดนะครับเกมรับของสมุทรสงคราม
ยิงดีด้วยนะครับ
ใช่ครับ
คือบอลออกจากเท้าของโอซ่ามาก่อนที่อาชพงศ์จะทะลุลายนะครับ คือพอทะลุลายปุ๊บบอลก็มาถึงพอดีแล้วบอลออกก่อนที่ตัวผู้เล่นจะทะลุลาย
พอได้ประตูแรกจากลูกจุดโทษของสุชาวนุชนุ่มแล้วเนี่ยก็คลายความอึดอัดความกดดันไปได้เยอะนะครับทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ประตูแรกจากจุดโทษของสุชาวประตูที่สองเป็นอาเชมปงครับ
ธิวรักษ์ขวาโอ้ให้ไม่ถึงว่า เราดูยกได้อาชิปงอาครับทีเดียวเข้ากับไปโทษแล้วสับสับหลอกวัชพงศ์แล้วเปิดมาให้กับโอนซ่ากระชอกแถวสองซาลีฟสามศูนย์เลยครับโอ้โหเก็บตกว่าบอกว่า ว่า สงครามเอาไม่อยู่จริงๆครับ
นาทีเจ็ดสิบสามนะครับโอ้โหเกมแทบจะขาดเลยครับแบบนี้ สาริฟสายนุ้ยครับ ซ้ำจังหวะลุยขึ้นมาของทางแฟรงค์อาเชมปงนะครับ ลุยมันจริงๆครับอาเชมปงสุดท้ายซาลิฟได้จบประตูแรกของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้นะครับซาลิฟ ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับแบบนี้สามคะแนนของบุรีรัมย์ครับโอ้ดูครับสับหลอกโยกหนีวัชรพงษ์วงศรีแก้วแล้วหักเข้ามาครับ บอลทะลักมาถึงซาลีฟแต่งก่อนแล้วยิงเลยครับเลือกมุม จากรูปเกมและเวลาที่เหลืออยู่โอ้โหลำบากจริงๆครับที่เจนิฟูสมุทรสงครามจะ comeback กลับมาครับ
ก็ถือเป็นการการเปลี่ยนตัวของโค้ชแท็กทำได้ถูกเลยนะครับถูกจังหวะจากคนทีเดียวทั้งโอนซ่าทั้งซาลิฟที่ลงมาก็มีส่วนทำให้ต่อยอดเกม